บอกเลยว่าที่พักที่นี่เขาจะมีส่วนกลางนะเป็นคาเฟ่ซึ่งตอนกลางคืนอ่ะใครจะออกมาหยิบขนม
วันนี้สวัสดีครับวันนี้ ขอต้อนรับที่สุนที่สุดทุกท่าน
Stay out of my house, you little brat!
นะครับ เฮ้ อย่าเลย อย่าเฮ้
แล้วพรุ่งนี้ไปไหน แต่ว่าผมมีเกมจะให้เล่นนะทุกคนไป โอเคครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นขนมฟรีไหมคาเฟ่เยอะแยะ ตอนกลางคืนเราสามารถ จะบอกว่าทีเนี้ยแต่ละห้องต้องทำการออกมาเอาขนมทั้งหมดสิบชิ้น แต่ละครั้งที่คุณออกมาเอาขนมอ่ะได้แค่ครั้งละสองชิ้นนี่นะเราจะมีฆาตกรอยู่ครับผม
Stay out of my house, you little brat!
บอกเลยว่าระวังตัวไว้ไปทุกคน ใช่ใช่ ทุกคนเข้าใจเกมแล้วใช่ไหม แยกย้ายกลับห้องพักตัวเองโอเคฮะผมจะให้คุณฟอสเป็นมอสในการเล่นเกมนะ
เดี๋ยวผมไปหา หาถุงมือก่อน
มาดูกันว่า
ว่าไม่ถุงมือตรงไหน
ไปแยกย้าย
ถุงมืออยู่ห้องนู้นห้องไกลๆหรือเปล่า ห้องที่ทางทางนู้น ใต้ นี่ห้องนี้มีถุงมือ ผมเห็นไฟประจำนั่นน่าจะแหละผมเห็นไฟประจำเลย นี่ นี่ เชื่อถุงมือเสร็จแล้วไปหารังผึ้ง
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win. <laughs>
ไปหารังผึ้งเสร็จแล้วก็ผม ต้องไปหารังผึ้งต่อ ต่อไปผมจะหารังผึ้ง ข้างบนเลยไปหาข้างบน โอ้รังผึ้ง รังผึ้งน่ากลัวเลยแต่ผมปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก่อนเดี๋ยวถ้าถ้ามีเสียงอะไรอี อี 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 รังผึ้งไม่ต้องแล้วใช่ไหม แล้วมา ฉันเป็นเห็น ฉันเคยเห็นมาแล้ว ปึ๊บ นี่เห็นแล้ว
ได้มาสอง
เทป ที่ตัดเหรอ หาที่ตัด หาที่ตัดก่อนฉันจะหาที่ตัด อ๋อฉันลืมไป หาที่ตัดด้วย หาที่ตัด จะเอาเรื่องมาตัดนี้
Stay out of my house!
โอ้ยโดนไข่อ่าซื้อเทป
Stay out of my house, you little brat!
ได้ แล้ว ได้มาแล้วต่อไป เดี๋ยว
Stay out of my house, you little brat!
โอเคพร้อมไหมครับพร้อมแล้วครับไป ในห้องนั้นมันมีหน้าต่างส่องเข้าไปเราจะไม่เห็น
I will make sure you'll never bother me again.
นี่ก็ถือว่าเป็น การทำ Face Lock ที่ผ่านมาได้ประมาณสามสัปดาห์ยังใกล้จะหนึ่งเดือนแล้วยังไม่หนึ่งเดือนเลย
I I will make sure you'll never bother me again.
แย่งแองจี แอง ถ้าถ้าถ้าผมมีอาวุธอ่ะฉันจะยิงยิง ยิงคุณครู สบายเลยท่านถ้าผมมีอาวุธถ้าอัปเดตใหม่อะมีอาวุธน่ะ กูไปหรือยังไปแล้วไปแล้ว เจอดีแน่เจอดีแน่ คุณครูจะไม่เห็นแน่แน่ อ๋อที่ มาเลย นี่ผมได้นี้มาแล้วคลิปที่เอาไปทิ้งที่ผมทิ้งไว้ นี่แหละ เอ้ยพี่พี่ มาแล้ว มาดิเร็วเร็ว อย่าดื้อเออ
There goes that stupid bell again.
นิสัยอย่า ชี้เสร็จแน่ เออ เอาผมมาครับ ถูกไปแล้วมา
เพียงเท่านี้นะส่งเข้านอนดีกว่า
โอ้ยเฮ้ยทำไมเออตะปูผม
แต่ว่าให้ผู้ชายไปนอนกับผู้ชายผู้หญิงก็แยกไปนอนครับผมแค่นั้นแหละครับครับผมแล้วเดี๋ยวเราสองคนก็ไปแช่น้ำข้างล่างโอเคตามนั้นตามที่พูดไว้ไม่ปัญหาราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนไป สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้เรามาทำตามสัญญาที่เราแพ้ไก่มือเดียว
Where is my
ขับเร็ว สามสองหนึ่ง
All right, here we go. Ah! Oh! Get away! Ow!
เออผมค้างผมค้างของผมค้าง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกความลับที่ไม่ลับใครๆก็อยากได้สินค้าในราคาถูกกันใช่ไหมวันนี้เราจะมาบอกเรื่อง
อื มีคนร้องมาเฮ้ย
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take two days? I need my dress now!
พวกแกใครเบื่อการที่อยู่บ้านนานๆเราเบื่อเหมือนเราบ้างเราคือแบบเราเบื่อมากเราก็เลยไปสั่ง Nintendo มาเว้ย
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
น้องเป็น Nintendo รุ่นล่าสุดน้องเป็น Nintendo รุ่นโอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับ
แอล อี ดีจอสวยขึ้นมากสวยกว่ารุ่นก่อนๆมาก
บ๊ายบายสวัสดีครับ